เต็มเลยจ้ะ นี่ โอ้ย สอง สาม ตัวขาใหญ่พี่น้อง สามดอก นี่ สี่ดอก นี่ หมองเดียว ห้าดอกพี่น้อง นี่ หกดอก นี่พี่น้อง เจ็ดดอกแปดดอก เก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ดดอก นี่ สิบสองดอก สิบสามดอก สิบสี่ดอกหมองเดียวพี่น้องเลย โน่นอีก นี่ ดอกงามๆนั่นด้วยนี่ อีกดอกหนึ่งสิบห้าดอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับ Tik denmark เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาหาเห็ดกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า ไปเดินดูกับติ๊กกันเลยค่ะ นี่จ้ะ เดินเข้ามาก็เจอเลยจ้ะพี่น้องเลย โอ้ย ขาหลุดพี่น้อง ขาหลุดขาหลุด นี่จ้ะ ดอกมันเริ่มแก่แล้วดอกนี่ ติ๊กลืมเอามีดมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> ตัด ตัดขาก็บ้าน นี่จ้ะ ลืมเอามีดมาโอ้ เฝ้าหลาย นี่จ้ะ หม่องเดียว สามสี่ดอกเลยพี่น้องเลย ดอกนี้ <laughs> เริ่มแก่ละ อืมนี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาแดง ต้องตาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตาดีๆ นี่ ตะมุตะมิเลย เต็มทางเลยจ้ะ พี่น้อง เต็มทางเลย ดอกนี่แก่แล้วพี่น้อง เริ่มจะแก่แล้ว นี่ นู่นอีกพี่น้องเอ้ยเต็มเลยขาเกือบเหยียบพี่น้อง <laughs> ตะมุตะมิ เกือบเหยียบ นี่พี่น้อง สองดอกอีกนี่ นี่จ้ะ อื เลยจ้ะ เห็ดผึ้งขาแดง เต็มเลย นี่ นี่ก็แก่แล้วพี่น้องนี่ นี่แก่แล้ว ตะมุตะมิน้อยๆนี่ แซ่บ โอ้ย นี่จ้ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ยนู่นอีก สองดอกเลย พี่น้อง นี่จ้ะ จ้ะ โอ้ยเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ หาเจ้าของนี่ ป้าดพี่น้องเอ้ย ป้าดดูละ เห็ดผึ้งขาแดง เต็มเลยจ้ะ มองนี่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบกว่าดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย มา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 เก็บกัน หุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ขวเต็มเลยจ้ะ หนึ่งสองสาม เป็นสิบดอกหมองเดียวพี่น้อง นี่ สิบดอกเลยจ้ะ อืม เต็มเลยจ้ะ อืม โอ้ย ดอกนี่แม่พี่น้อง โอ้ย ยังยาเลยพี่น้อง อืม นี่ อืม โอ้ยงามเลยพี่น้อง ดูทั่ว โอ้ยอย่างงามเลย นี่จ้ะ พี่น้องเลยเต็มทางเลยจ้ะพี่น้องเลย โอ้ย กำลังเกิดก็มีพี่น้อง น่ะดอกนี้น้อย เต็มเลยจ้ะ อืม อืม จ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่กว่าน้อง อืม อย่างงามเลยพี่น้องเลย โอ้ยจิงไม่ได้เอามีดมา นี่จ้ะเห็ดผึ้งขาแดงพี่น้องโอ้ยพี่น้องเลย ยืน อยู่หม่องเดียวแต่พี่น้องเลย เต็มเลยจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งขาแดง อ่อนๆอยู่มันก็จะขาเหลืองแบบนี้จ้ะ นี่อุ้ยดอกใหญ่พี่น้องเลย <laughs> นี่ ดอกใหญ่ๆนี่ ป้าดพี่น้องงามแท้ นี่จ้ะ ดอกข้างๆกัน อือนี่จ้ะพี่น้องเลย โอ้ย งามงาม ไม่ถึงสิบนาที ได้เกือบครึ่งตะกร้าแล้วพี่น้อง นี่เองโอ้ยสองดอก นี่จ้ะ อืม ได้ละ ตะมุตะมิ นี่พี่น้อง กำลังงามเลย นี่จ้ะกำลังงามเลย อืมพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยขาแดงงามแท้ โอ้ยอยู่ใน <laughs> อยู่ใน นี่อีกพี่น้องเลยเอาได้ไหมเอาได้อืม อุ้ยงามอืม พี่น้องเลยงาม นี่ได้ละ โอ้ยงามงามงาม งามหลาย เกือบเดินเหยียบพี่น้องเลย นี่ เกือบเดินเหยียบ นี่จ้ะ งามพี่น้องเลย โอ้ยตะมุตะมิเลยพี่น้อง นี่ งามเลยพี่น้อง สองดอกเลยจ้ะ อืม นี่จ้ะ สองดอกเลย งามงาม งามงามอืม อืม นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหนึ่งดอก งามๆเลยจ้ะ นู่น พี่น้องเอ้ย ไปเลยยาวไปเลย สองสามดอกพี่น้องเอ้ยอืม นี่อีกจ้ะ อืม อืม จ้ะ น้องเอ้ย นู่นอีก นู่นอีกจ้ะ โอ้ย มองเดียวพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย กำลังงามเลยพี่น้องเลยนี่ กำลังงามเลยจ้ะ นี่ งามจริง งาม นี่จ้ะ อืมอย่างงามเลยดอกนี่ น้องเลย งามงาม อ้าดูถั่ว อย่างงามเลยพี่น้อง เต็มเลยวันนี้ ดงเห็ดผึ้งพี่น้องเลย ดงเห็ดผึ้งขาแดงจ้ะนี่ ดอกใหญ่ๆ เห็นอีกแล้วหนึ่งดอกจ้ะอืมนี่ เห็นแล้วงามงามงาม วันนี้มันหมาน วันนี้มันหมานนะ ได้สองอย่างเลย นู่น เห็นอีกแล้วไปดูกันสิพี่น้องใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหมุน หมุนปะใช่จ้ะโอ้ยนี่หลบอยู่นี่เอง นะโอ้ยสองดอกพี่น้อง <laughs> นางหลบอยู่นี่กันเอง โอ้ยนี่จ้ะ สองดอกเลยพี่น้อง นี่ อุ้ยนั่น หายอุ้ย นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยหมานหมานหมาน อุ้ยนู่นอีกพี่น้องเลย เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย นี่ ลูกลอย เข้ามากิน ดอกมาแล้ว นี่พี่น้อง นี่จ้านี่นี่ เจออีกแล้ว หนึ่งดอก อืมกำลัง ป่านี่เห็ด เห็ดผึ้งหวานกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ยป่านี่ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็เห็ดเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาแดงอะ เมื่อกี้เห็นแมบๆนี่พี่น้องเลยนี่ กำลังขึ้นนี่ ให้เขาขึ้นก่อน มาหลังมาใหม่ ลูกมองแล้วพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็มีดอกหนึ่งพี่น้องเลย นี่ ตุมุติมิเลยพี่น้องนี่ โอ้ย พอได้อยู่วันนี้พี่น้องเลย นี่ โอ้ย มีดก็ไม่ได้เอามาพี่น้องเลย งาม งามจริงๆเลยจ้ะวันนี้ อ้าว <laughs> โอ้ยนี่ เห็ด ผึ้งหวานอยู่มองนี่ โอ้ย ได้ครึ่งตะกร้าแล้วพี่น้องเลย หากันต่อจ้ะมาเก็บ เห็ด ผึ้งขาแดงกันต่อพี่น้อง นี่ โอ้ยกำลังงาม จ้ะ นี่อีกข้างใน ข้างในอีกจ้ะ อ้าวหมุน โอ้ยงามพี่น้องเลย โอ้ยงามหมุน งาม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  นี่จ้ะมอง มองเดียวห้าดอกเลย นี่จ้ะ งามเลย มองเดียวเจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้า โอ้ย วันนี้หมาน ได้เห็ดสองอย่างเลยพี่น้องเลย โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้อง ข้างๆกันก็มีจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่อุ้ยสองดอกเลยพี่น้องเลย นี่ สองดอกเลยจ้ะ ดอกนี้ให้เขา โตก่อนเนาะ โอ้ยอันนี้ก็งามพี่น้องอันนี้กำลังแซ่บ นี่กำลังแซ่บ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องเลย ดอกที่สามเนี่ยตรงนี้พี่น้องเลย นี่จ้า อืม กำลังงามเลย ดอกที่สองดอกที่สาม เห็ด ผึ้งขาแดงแล้วก็เอา ทางด้านนู้นก็มี เห็ดผึ้งขาแดงเราก็เอา เห็ดผึ้งหวานเราก็เอา วันนี้ ก็เอาไป ให้เพื่อนติ๊กดา โอ้ยนี่จ้ะพี่น้อง เจออีกแล้วอุ้ย หนึ่งดอกสองดอก สามดอกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยงาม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  งาม นี่ โอ้ยงามพี่น้องเลยโอ้ยสามสี่ดอกเลยพี่น้องเลยมองเดียว โอ้ย ดูทั่ว กำลังขึ้นเลยพี่น้องนี่ อืม อืม นี่จ้ะ นี่ กำลัง อุ้ย สามดอกสี่ดอกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย เอาดอกใหญ่พี่น้อง ดอกน้อยเก็บไว้ <laughs> เสียดายมันเนาะ โอ้ย นี่ มองเดียวสี่ดอกเลยพี่น้องเอ้ย อืม หมานหมานมานี่เด้อพี่น้องเอ้ย ป้าดพี่น้อง <laughs> ส่งข้างทางพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยแมงกินหมดแล้วพี่น้องนี่ข้างทาง นี่ โอ้ย พอได้อยู่ไหมน้อนี่ โอ้ยนี่แมงกินหมดแล้วพี่น้องนี่ นี่ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง อืมนี่ กำลังขึ้นเลยจ้ะ อืม อืมจ้ะ นี่พี่น้องเอ้ย ข้างทางก็ยังมี เห็ดผึ้งขาแดง โอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ย โอ้ยอันนั้น น้อยๆเก็บเลย นี่ได้อีกแล้วจ้ะ อาดพี่น้อง เห็ดผึ้งขาแดงนี่พี่น้องเอ้ยดอกแก่ๆนี่มันแก่หมดแล้วนี่ เต็มเลยจ้ะนี่ แก่หมดแล้วพี่น้อง นี่ อย่างนี้แก่แล้ว เห็ดผึ้งขาแดงนี่ แก่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ แก่หมดแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งหวานกำลังออกนี่ ตะมุตะมิพี่น้อง นี่ กำลังขึ้น นั่นน่ะ โอ้ย ให้เขาโตก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ดอกน้อยๆพี่น้อง นี่ โอ้ยรู้แล้ว อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้ามาเอาใหม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แมงกินหมดละ อันนี้พอได้อยู่ นี่จ้ะ ได้อยู่ นี่ นี่จ้ะโอ้ยรอยแมง แมงมากินแล้วพี่น้องเอ้ย อีกสองดอก ได้อีกสองดอกแล้วจ้า อีกหนึ่งดอกพี่น้อง โอ้ยกำลังงาม โอ้ยกำลังเกิดพี่น้องเลย ดูทั่ว นี่ โอ้ยกำลังเกิดเลยจ้ะ งาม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  อีกหนึ่งดอกใหญ่ๆโอ้ยนี่ ตายแล้ว นี่ อีกหนึ่งดอกใหญ่ๆจ้ะ โอ้ย หวานหวานมานี่พี่น้องเลย กำลังจะกลับ เอาเห็ด ผึ้งแดงอีกก่อน มันเต็มเลยพี่น้องเลยทุกตัว เห็ดผึ้งแดงเต็มเลยมืดแล้วไหมพี่น้องหกโมงเย็นแล้ว <laughs> หกโมงเย็นแล้ว นี่ มืดละ โอ้ย เต็มเลยจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งหวาน กำลังขึ้นก็มี นี่จ้ะ อีกหนึ่งดอก นี่ นี่ละ นี่ผึ้งแดงตรงนี้มีแต่ขา มีดอกใหญ่ๆพี่น้อง นี่ โอ้ยนี่ อีกหนึ่งดอกโอ้ยมันมืดแล้วพี่น้องเลย หกโมงแล้ว <laughs> นี่จ้ะอีกหนึ่งดอก เอ้า ไม่เอาลาก <laughs> นี่ มีดก็ไม่ได้มาด้วยพี่น้องเด้อ โอ้ยงามงาม งามงามเห็ดผึ้งขาแดง เต็มเลยจ้ะมองนี่ โอ้ยนี่ นี่จ้า เห็ดผึ้งขาแดงด้วย เต็มเลยจ้ะมองนี่ จ้าได้อีกพี่น้องเลย นี่จ้ะสองดอก ได้อีกสองดอกมองนี่น้องโอ้ยเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยจ้ะ นี่ โอ้ย สอง สาม ตัวขาใหญ่พี่น้อง สามดอก นี่ สี่ดอก นี่ มองเดียว ห้าดอกพี่น้อง นี่ หกดอก นี่พี่น้อง เจ็ดดอกแปดดอก เก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ดดอก นี่ สิบสองดอก สิบสามดอก สิบสี่ดอกหมองเดียวพี่น้องเลย โน่นอีก นี่ ดอกงามๆนั่นด้วยนี่ อีกดอกหนึ่งสิบห้าดอก นี่ หมองเดียวสิบห้าดอก <laughs> เป็นกองเลยโอ้ยเก็บใส่ตะกร้าก่อน กำลังเดินกลับ <laughs> มันเดินกลับก็เจอไหม โอ้ยดูละเต็มเลย ข้างทาง เดินจะเหยียบเอาพี่น้องเลย นี่ ว่า สองดอก เมื่อกี้เห็นแวบๆติดติดกันนี่งามๆนี่ สามสี่ดอกอดไม่ได้พี่น้องเลย โอ้ย นี่จ้ะ อืม สี่ดอกพี่น้องนี่ ระหว่างทางเดินกลับ <laughs> โอ้ยงามพี่น้องเลยงามหลายนี่ ดอกที่ห้าพี่น้องเลย อ๋อกำลังงาม นี่จ้ะ ห้าดอกสุดท้าย ตอนจะกลับ นี่ เนี่ยจ้ะ ก็ได้เกือบเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเลยนี่ โอ้ยช่าง เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดเอ ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเหลืองขาแดงเห็ดทั้งเห็ดผึ้งหวานเต็มตะกร้าเลยพี่น้องเลยนี่ โอ้ยนี่ก็ห้าโมงครึ่งละ ได้เวลากลับบ้านละ ก็ได้เห็ดเกือบเต็มตะกร้าเลยจ้ะสองอย่างเลยวันนี้ทั้งเห็ดผึ้งเลยขาแดงทั้งเห็ดผึ้งหวานพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปกับ Tik denmark ด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ